ซุปตาสาวลูกหนึ่งเผย plan แต่งสามีชาวต่างชาติ อบอุ่นและอลังมาก หลายคนจะเข้าใจผิดกันมาตลอดว่า ดิวอริสรา แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ เซบาสเตียนลี แล้ว ซึ่งจริงๆงานที่จัดขึ้นในช่วงที่แม่ดิวกำลังตั้งครรภ์ลูกชาย คืองานประกาศข่าวดี ให้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมงานดีๆแสดงความยินดี โดยแม่ดิวเผยใน WWM ถึงเรื่องงานแต่งว่า ตนและเซฟคุยกันแล้วว่ามีลูกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น plan ของเราคืออยากให้ลูกเรามาเดินในงานแต่งด้วย คือเรามีฝันแบบนั้น เราอยากให้ลูกถือแหวนแล้วให้พ่อสวมให้เรา ตอนที่คุยกันเรื่องลูกคนที่สองก็อุ๊ยถ้ามีคนที่สองแล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งอ่ะ กว่าเขาจะโตกว่าเขาจะโตได้คืออยากให้ไซลาดเป็นคนเดินมาให้ เพื่อนๆเรามีลูกเราก็เล็งไว้ มาโปรยดอกไม้คือมีภาพในหัวอยู่แล้ว ตอนนี้ขอไซลาดเดินได้ก่อน เรื่องการแต่งงานของดิวกับเซฟเราไม่ได้รีบเราต้องการให้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของครอบครัวเรา